หลังจากสมเด็จพระชัยราชาธิราชปราบดาภิเษกเสด็จขึ้นครองราชย์ได้ไม่นาน พระนางจิตตาวดีอัครมเหสีก็ทรงมีพระประสูติการพระโอรส ซึ่งในภายหลังจะทรงพระนามว่าพระยอดฟ้า ทว่าหลังจากคลอดพระยอดฟ้าได้ไม่นาน พระอัครมเหสีก็ทรงตกต้องถึงโลหิตจนถึงแก่ชีวิต ซึ่งเหตุการณ์นี้สร้างความโศกเศร้าเสียใจให้แก่สมเด็จพระชัยราชาธิราชเป็นอย่างมาก ด้วยว่าเมียรักคู่ทุกข์คู่ยากจู่ๆก็มาตายจาก นั่นจึงทำให้พระชัยหมดอะไรตายอยากไปเลยทีเดียว แต่ความเศร้าโศกเสียใจอะไรในการจากไปของเมียรักก็หายวับไปในทันตา เมื่อพระราชาแห่งอยุธยาได้ชายาพระองค์ใหม่มาปลอบใจ ซึ่งก็ไม่ใช่ใครที่ไหน หากแต่เป็นท้าวศรีสุดาจันทร์ผู้เป็นเด็กปั้นของพระสุริโยไทยนั่นไง โดยในการนี้ราชาแห่งอยุธยาอย่างพระชัยนั้นหารู้ไหมว่าเมียรักคนใหม่จะนำภัยที่ไร้หนทางแก้ไขมาสู่พระองค์และวงศ์ตระกูล สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ เซ่เหว่ Channel ช่องเล่าเรื่องอันดับสุดท้ายของประเทศ เล่าเพียวๆโบกที่ หกสิบแปด นี้ภูมิใจเสนอ บทสรุปของนักรบผู้ไม่เคยผ่านพบกับความพ่ายแพ้ พระชัยราชา ราชาผู้ไม่เคยปราชัย โดยใครที่กลัวงงก็เลื่อนลงไปคลิกดูคลิปเก่าๆที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ แอดมินจะแปะลิงก์ไว้ให้ ส่วนคุณผู้ชมท่านใดที่พร้อมจะไปต่อไม่รอแล้วนะ ก็มาครับมา ล้อมวงกันเข้ามารับชมรับฟังเรื่องราวมันๆต่อไปนี้พร้อมกันได้เลยครับ หลังจากสมเด็จพระชัยราชาได้พระชายาพระองค์ใหม่ก็ทรงไคแน่ที่แปลว่าทรงดีขึ้น ไม่ต้องมัวมานั่งคิดคำนึงนึกถึงเรื่องยุ่มยิ้มจุกจิกกวนใจในรั้วในวังอีกต่อไป ด้วยว่าอะไรยังไงทำไมนู่นนี่นั่นทุกสิ่งอย่าง พระชัยทรงวางพระทัยให้ชายาพระองค์ใหม่ตัดสินใจจัดการไปได้เลย และพอเมื่อทางลูกดีทางรักก็ดี ทีนี้ก็ถึงทีที่ผู้ชายจะมุ่งในทางที่พระองค์ทรงถนัดนั่นก็คือทางรบนั่นเองโดยในปีพุทธศักราช สองพันแปดสิบเอ็ด จอศกเดือน สิบเอ็ด หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระบรมนาถบรมบพิตรพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงเสด็จเสวยเศวตฉัตรมาได้ราวสี่ปี พระเจ้าลิ้นดำตะเบงชเวที หรือที่เรารู้จักกันดีว่าตะเบงชเวตี กษัตริย์น้อยแห่งตองอูเกตุงวดีนคร ที่ในตอนนั้นได้มีความพยายามจะแผ่พระบรมเดชานุภาพขยายดินแดนอาณาจักรของพระองค์ให้ปกคลุมไปทั่วทั่วทั้งลุ่มแม่น้ำอิราวดี ในการนี้เองพระเจ้าลิ้นดำได้ทำศึกกับพวกมอญอย่างเพลิดเพลินจนเดินหลง โดยได้ทรงนำทัพข้ามเขตคูคลองเข้ามายึดครองเมืองเชียงไกลเชียงกราน ซึ่งเชียงไกลเชียงกรานในเวลานั้นถือเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรอยุธยานั่นจึงทำให้พวกเสือหมอบแมวเป้าที่คอยจอบเฝ้าหาข่าวอยู่ตรงชายแดนเร่งจัดแจงส่งนกแต่แต้ให้บินข้ามปลายตาลมาส่งสารถึงสมเด็จพระชัยราชาในทันที ด้านกษัตราแห่งอยุธยาพอรู้ว่าพระเจ้าตะเบงชเวตี้หาญกล้ามาท้าทายอำนาจรัฐของพระองค์ก็ทรงพิโรธเป็นอย่างมากทรงมีรับสั่งให้เหล่าแม่ทัพนายกองเร่งจัดแต่งทัพชัยให้พร้อมสรรพจัดแต่งทัพชัยเสร็จเมื่อใดพระองค์จะทรงกีฑาทัพชัยบุกไปหวดขมับพระเจ้าตะเบงชเวตี้ด้วยตัวพระองค์เอง โดยในอดีตนั้นเมืองเชียงไกลเชียงกรานถูกบันทึกว่าเป็นเมืองหน้าด่านของอาณาจักรอยุธยาที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันตกของอาณาจักรซึ่งก็มีความเป็นไปได้ว่าเชียงไกลเชียงกรานนั้นอาจตั้งอยู่ทางหรดีทิศประจิมทิศหรือแม้กระทั่งพายัพทิศดังนั้นจึงมั่นใจได้อย่างหนึ่งว่าเมืองเชียงไกลเชียงกรานไม่ใช่เมืองเชียงคานของจังหวัดเลยแน่นอนอันนี้แอดมิน confirm และด้วยว่าทัพชัยนั้นเป็นกองทัพที่อยู่ในสภาพพร้อมรบไม่นานพระชัยจึงพร้อมจะเคลื่อนทัพของพระองค์ออกสยบอริราชศัตรูโดยขุนพลคนสำคัญของพระชัยราชามีอยู่ด้วยกันสามคนดังนี้ คนที่หนึ่งคือออกยามหาเสนาสมุหพระกลาโหมผู้เป็นขุนนางผู้ใหญ่ในราชสำนักที่พระชัยทรงไว้วางพระราชหฤทัยมากที่สุดโดยหากเป็นใน Game of Thrones หรือ House of the Dragon ก็ต้องบอกว่าออกยามหาเสนาผู้นี้นั้นมีหน้าที่เป็น Hand of the King หรือหัตถ์ราชานั่นเอง ขุนพลคนที่สองคือผู้คุมกองทะลวงฟันอันสุดแสนจะร้ายกาจของกองทัพชัยนั่นก็คือหมื่นศรียศแห่งบ้านลานตากฟ้าซึ่งก็มีหน้าที่ตามชื่อหน่วยที่สังกัดนั่นแหละครับคือคอยนำกำลังเข้าทะลุทะลวงข้าศึกอย่างไม่หยุดยั้ง
เราจะบุกอัดข้าศึกด้วยทุกสิ่งที่เรามีทะลวงมันให้ทะลุอย่างไม่หยุดยั้ง
และขุนพลคนที่สามมีนามว่าขุนพิเรนทรเทพหรือออกยาพิษณุโลกซึ่งหากเปรียบออกยามหาเสนาเป็นมือขวาของพระชัยงั้นขุนพลคนสุดท้ายอย่างขุนพิเรนก็เป็นดั่งมือซ้ายของพระชัยเช่นกันโดยหน้าที่รับผิดชอบของขุนพิเรนหรือออกยาพิษณุโลกในกองทัพชัยนั่นก็คือการคุมกำลังเป็นทัพหน้าคอยเปิดปิดเกม หรือจะเรียกได้ว่าเป็นตัวรับเจ็บรับจบของกองทัพอยุธยาก็ว่าได้ ซึ่งเรื่องราวรายละเอียดของขุนพิเรนยังไงเอาไว้ค่อยมาฟังใน อี พี แยกก็แล้วกันนะครับ ด้านพระเจ้าตะเบงชเวตีที่ในตอนนั้นพระองค์เพิ่งจะมีพระชันษาเพียงยี่สิบพรรษาต้นๆเพียงเท่านั้น หากแต่ทันทีที่ทรงรู้ตัวว่าได้ทำการล่วงล้ำเข้ามาในขอบคันธสีมาอยุธยากษัตริย์พม่าก็หาได้ตื่นกลัวแต่อย่างใดไม่ยิ่งเมื่อได้รู้ว่าทัพชัยกำลังเคลื่อนพลออกมาจากอยุธยาโดยมีเจตนาหมายมั่นจะชิงเมืองเชียงไกลเชียงกลางคืนหากเป็นคนอื่นคงจะสับตีนแตกเปิดอาลาดหนีทัพชัยไปนานแล้ว ทว่ากษัตริย์น้อยแห่งตองอูเกตุงวดีนครนอกจากจะไม่หนีพระองค์ยังสั่งไพร่พลของพระองค์ให้เตรียมพร้อมรับมือการมาเยือนของทัพอยุธยาอย่างเต็มที่โดยงานนี้เดี๋ยวก็รู้ใครจะอยู่ใครจะไป และแล้วในรุ่งเช้าวันหนึ่งเมื่อปีจอศกเดือนสิบเอ็ดพุทธศักราชสองพันแปดสิบเอ็ดในขณะที่แสงตะวันสาดส่องทะลุผิวเมฆเป็นสีทองผ่องอำพันความมันก็ถืออุบัติขึ้น โดยการปะทะกันครั้งนี้ไม่นานก็รู้ผล ด้วยว่าไพร่พลข้างอโยธยานั้นทำการรบอย่างเชี่ยวชาญ ผิดกับฝ่ายตรงข้ามที่ยังไม่เชี่ยวชาญการรบสักเท่าไหร่ นั่นจึงทำให้ชัยชนะในครั้งนี้เป็นของฝ่ายอยุธยาอย่างไม่ต้องสงสัย ส่วนฝ่ายปาชัยอย่างพระเจ้าตะเบงชเวตีก็ใช่ว่าพระองค์จะทรงสูญเสียอะไรมากมาย เผลอๆอาจจะได้มากกว่าเสียซะด้วยซ้ำ ซึ่งไอ้ที่ว่าได้นี่แน่ๆเลยก็คือได้ประสบการณ์ และที่สำคัญเหนือสิ่งอื่นใดก็คือการได้รู้ถึงขีดความสามารถของกองทัพอยุธยานั่นเอง โดยพระเจ้าลิ้นดำใช้เวลาอีกกว่า สิบ ปีหลังจากนี้ เพื่อเตรียมความพร้อมในการเปิดศึกกับอยุธยาอีกครั้ง
แม้แต่เจ้าคุณเองยังไม่ปลงใจว่าเป็นการกระทำของแม่หยัว แล้วจะให้สมเด็จท่านไปกราบบังคมทูลพ่ออยู่หัวได้เช่นไร
พระองค์เองก็ข้องใจแม่หยัวเช่นกันมิใช่หรือ
เอาละครับ คลิปนี้ก็อาจจะจบเร็วหน่อยนะครับ
แม่
ยังไงก็ต้องกราบขออภัยคุณผู้ชมทุกท่านด้วย สำหรับใครที่ชอบฟังยาวๆก็รออีกแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะรวมคลิปให้แน่นอน ส่วนสาเหตุที่คลิปนี้มันสั้นมากๆก็เพราะว่าถ้าจะเอาให้จบเลยเนี่ย ก็กลัวว่ามันจะใช้เวลานาน นี่ก็ สี่ห้า วันแล้ว ตั้งแต่ลงคลิปก่อนหน้านี้ก็กลัวคุณผู้ชมจะรอนาน ยังไงก็ดูแก้ขัดไปก่อนนะครับ และก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใบมะกรูดพริกแห้งหอมแดงกระทงกระเทียมกระดงกระดิ่งไว้ให้เรียบร้อยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป สุดท้ายท้ายสุด แอดมินก็ต้องขอกล่าวคำว่า ขอบพระคุณครับและสวัสดีครับ เจอกันใหม่วันหน้าเด้อครับเด้อ
แต่ก่อนที่ทัพหลวงสมเด็จพระชัยราชาธิราชเจ้าจะเสด็จมาถึงนครพิงค์เชียงใหม่ พระมหาเทวีได้จัดเครื่องราชบรรณาการออกถวายบังคมสมเด็จพระชัยราชาธิราชขอเป็นไมตรี วันเสาร์แรมสามค่ำเดือนสิบ สมเด็จพระชัยราชาธิราชทรงก่อกู่ถวายพระเกศเมืองเกล้าที่วัดโลกโมลี
ทูลกระหม่อม
สมเด็จพระยอดฟ้าเป็นพ่ออยู่หัว และสถาปนาแม่หยัวศรีสุดาจันทร์ขึ้นที่อัครมเหสี
พระเทียนราชาคือตัวการ ผู้ที่อยู่เบื้องหลังการลอบปลงพระชนม์พระองค์เพคะ
พระเทียนราชา หาใช่ผู้ที่วางยาพิษข้าไม่
ผู้ใดเล่า
เจ้านั่นแหละ ท้าวศรีสุดาจันทร์